การรับรองจาก กสทช และบลูทูธ EEC แล้ว Huawei Mate สี่สิบ Pro อาจทำตลาดที่จีนปีนี้ ผ่านการรับรองจาก กสทช และบลูทูธ EEC แล้ว Huawei Mate สี่สิบ Pro อาจทำตลาดที่จีนปีนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟน Huawei Mate สี่สิบ Series ออกมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับอาจจะดูเงียบหายไปบ้างครับ เนื่องจากปัญหาทางการค้ากับสหรัฐอเมริกานั่นเองครับล่าสุดครับก็ได้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟน Huawei Mate สี่สิบ Series ได้ผ่านการรับรองบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยการรับรองที่ว่านี้ก็คือเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีการรับรองจากทาง กสทช ของประเทศไทย และ Eurasian Economic Commission หรือ EEC ของประเทศรัสเซียครับ ในชื่อโมเดลว่า เอ็น โอ เอส เอ็น เอ็กซ์ เก้า ที่คาดว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น Huawei Mate สี่สิบ Pro นั่นเองครับ จึงเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟน Huawei Mate สี่สิบ Series อาจเปิดตัวในเวอร์ชัน global ล่าช้าไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ที่ประเทศจีนอาจเปิดตัวภายในปีนี้ก็เป็นได้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ